ก้าวไกลอ้างจุดยืนรัฐบาลพลเรือนบี้เศรษฐาต้องให้ถกยุบกอรมนในสภาก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ล่าสุดนี้นะครับก็คือต้องการให้ยุบทางกอรมนแต่ว่าทางนายกเศรษฐานะครับไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมนซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ประชาชนยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมามากมายเท่าไหร่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือต้องเอาเข้าไปถกกันในสภาเนี่ยแหละครับไปถกกันในสภาเลยนะครับเพื่อนะครับให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลเพราะการที่ไปถกกันในสภาเนี่ยประชาชนจะได้รู้ข้อมูลเพราะมันมีการถ่ายทอดสดและก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อก่อนนี้เวลาเอาเข้าไปในสภาถกกันในสภาก็ต้องไปนั่งเฝ้ารอนะครับว่าเอ๊ะจะฟังช่วงไหนช่วงไหนโอ้โหก็ถ่ายทอดไปแล้วเวลาผ่านก็คือผ่านไปเลยแต่ณวันนี้เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลจะย้อนกลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ย้อนกลับเข้ามาดูเวลาไหนก็ได้หรือตัดแค่ช่วงไหนที่เราอยากรู้ไม่จำเป็นจะต้องทั้งหมดเพราะประชุมสภาเขาประชุมกันทั้งวันแต่เราอยากรู้เรื่องนี้ก็เอามาเฉพาะเรื่องนี้มาได้ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกอย่างเนี่ยเมื่อเอามาถกกันในสภาประชาชนก็จะได้รู้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นทั้งสองฝ่ายอันนี้มันคือสิ่งที่ดีอยากให้ทำเพราะว่าตอนนี้นะครับความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกอรมนเนี่ยนะครับมีมาตั้งนานแล้วในภาคใต้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้สักทีหรือว่าแล้วก็งบที่จ่ายให้ไปกับกอรมนเนี่ยประชาชนก็มีความรู้สึกและมีความสงสัยว่าโอ้โหมันเยอะแยะมากมายมหาศาลแต่มันก็ไม่ได้สามารถแก้ปัญหาอะไรเลยแล้วที่สำคัญนะครับหลายๆคนใช้ข้ออ้างเรื่องของกอรมนนะครับสามารถขึ้นตำแหน่งนะครับมีตำแหน่งมีการฝากโอ้โหเยอะแยะมากมายที่มีการทุจริตอะไรกันอย่างที่เราได้ทราบข่าวซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีถ้าวันนี้เอาเรื่องนี้ไปถกกันในสภาไป เขาเรียกว่าอะไร ถกเถียงกันในขั้นในสภาประชาชนจะได้ฟังประชาชนจะได้รู้ข้อมูลของทางรัฐบาลว่าเพราะอะไรไม่อยากให้ยุบกอรมนและทางฝ่ายที่ต้องการให้ยุบต้องการให้ยุบเพราะอะไรเหตุผลไม่อะไรแล้วให้ประชาชนร่วมเป็นการตัดสินจะได้รู้เพราะวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าพอออกมาแบบนี้ก็มีคำถามคือประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะวันนี้นะครับนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับเกรงใจทหารหรือเปล่ากลัวทหารหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ามีการที่ดีก็ถกเถียงกันไปแต่ทุกคนเนี่ยที่เป็นประชาชนยังไม่รู้ข้อมูลจริงๆว่าข้อมูลจริงๆคืออะไรแต่ถ้ากันเอาเข้าไปถกในสภาเราจะได้รู้ข้อมูลจริงทั้งหมดแล้วค่อยเอามาถกเถียงกันให้ประชาชนได้รับรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับก้าวไกลอ้างจุดยืนรัฐบาลพลเรือนบี้เศรษฐาต้องให้ถกยุบกอรมนในสภานะครับ รอมฎอนนะครับชี้เศรษฐาอาจทำให้ภาพลักษณ์มัวหมองหากไม่ลงนามรับรองถูกถกยุบกอรมนในสภาย้ำจุดยืนรัฐบาลพลเรือนควรอยู่เหนือกองทัพไม่ตกอยู่ใต้อำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่ตกอยู่ใต้กลุ่มการเมืองใดนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 256 ที่รัฐสภานายรอมดอน ปันจอสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายเฉตตะวันตือปะโคนสสปทุมธานีของพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณียื่นร่างยกเลิกพระราชบัญญัติพรบการบริหาร การรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนพศ 2551 หรือร่างกฎหมายยุบกอรมนว่าที่มาที่ไปของร่างกฎหมายฉบับนี้ที่เรายื่นมาตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมเป็นกฎหมายชุดแรกของพรรคก้าวไกลที่ยื่นต่อสภาซึ่งการยกเลิกพรบกอรมนเป็นหนึ่งใน ร่างของกฎหมายเปลี่ยนประเทศซึ่งมีหลักใหญ่ทั้งเรื่องของการยกเลิกการบังคับการเกณฑ์ทหารเรื่องของการบังคับเปลี่ยนระบบราชการกลาโหมเรื่องการแก้ไขระเบียบวินัยการเงินการคลังของกระทรวงกลาโหมรวมไปถึงการยกเลิกคำสั่งและประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ทั้ง 4 ฉบับ นายรอมดอนกล่าวต่อว่าเราพยายามจะเสนอให้มีการปฏิรูปกองทัพและระบบความมั่นคงของประเทศนี้หัวใจคือการพูดถึงประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยเราต้องการสร้างและสถาปนาหลักการประชาธิปไตยที่รัฐบาลพลเรือนเป็นใหญ่เหนือกองทัพและพยายามทำให้กองทัพอยู่ห่างหรือออกจากการเมืองให้ได้มากที่สุดการยกเลิกพรบกอรมน มีเหตุจำเป็นอยู่หลายประการประกอบไปด้วยการพยายามทำให้ความมั่นคงเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของพลเรือนไม่ใช่ผูกขาดอยู่เพียงแค่บทบาทและหน้าที่ของกองทัพเท่านั้น หลักการของพลเรือนเป็นใหญ่ควรเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยของไทยและทำให้เรื่องความมั่นคงที่ผูกขาดอยู่กับกอง อยู่ผูกขาดกับเพียงกองทัพมาอยู่ในมือของประชาชนภายใต้การควบคุมดูแลของรัฐบาลพลเรือนในการบริหารราชการที่มีความโปร่งใสและมีความชอบธรรมที่ผ่านมาตัววัดองค์กรกอรมนเองก็มีข้อถกเถียงและมีข้อกล่าวหามากในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณที่มากเกินจริงมีความไม่โปร่งใสในการบริหารกำลังพลซึ่งข้อสงสัยเหล่านี้เกิดขึ้นมาตลอดหลายปียังไม่รวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาจังหวัดนะครับชายแดนภาคภายใต้นะครับที่เรา ต้องการสร้างหลักประชาธิปไตยที่เข้มแข็งในประเทศนี้ นายรอมดอนกล่าวอีกว่าอีกด้านหนึ่งคือการเปิดโอกาสสำหรับการสร้างสันติภาพกว่าตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาทิศทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้เพื่อจะคลี่คลายความขัดแย้งโดยการทหารซึ่งได้นำวิธีคิดแบบทหารมาลดทอนโอกาสและทางเลือกของสังคมในการที่จะแสวงหาข้อตกลงแสวงหาจุดบรรจบที่ลงตัวทางการเมืองเพื่ออยู่ร่วมกันระหว่างรัฐกับประชาชน ที่มีกรอบความคิดในเรื่องของพินิจพิเคราะห์ว่าประชาชนเป็นภัยคุกคามถ้าเรามีมุมมองแบบนี้เราจะทำให้การแก้ปัญหาความขัดแย้งเป็นไปได้ยากลำบากจึงเป็นเหตุผลให้เราเสนอยกเลิกกอรมนในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปความมั่นคงทั้งหมด นายรอมฎอนกล่าวต่ออีกว่า ในส่วนที่มีคำถามจากการที่เราหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาและพยายามผลักดันกฎหมายนั้นเชื่อว่าการถกเถียงจะดำเนินต่อไปได้ในสภาเพื่อปรับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ก็ได้มีการติดตามตรวจสอบนะครับการทำงานของหน่วยงานความมั่นคงมาโดยตลอดและกอรนเป็นหนึ่งในองค์กรที่ถูกตรวจสอบอย่างหนักจากพรรคก้าวไกลจากการพิจารณากฎหมายในอดีตปฏิบัติการข่าวสาร ทั้งในระดับชาติและในพื้นที่จังหวัด 3จังหวัดชายแดนใต้เราพบว่าการพยายามแผ่มลทินของหน่วยงานรัฐอย่างกรมนส่งผลในด้านกลับทำให้ผู้คนเกิดความไม่เชื่อมั่นต่ออำนาจรัฐซึ่งเป็นการเมืองที่พยายามโน้มน้าวการจัดสรรผลประโยชน์และจุดมุ่งหมายต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมโดยเฉพาะนะครับมุมมองที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงผูกขาด โดยกรมนที่พยายามขัดฝางให้กับประชาชนผู้มิอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างเป็นศัตรูกับรัฐได้หากปล่อยให้หน่วยงานกอรมนทำงานภายใต้กรอบคิดแบบนี้ก็จะตัดโอกาสของสังคมไทยในการที่จะแสวงหาทางออกความขัดแย้งและทำให้โอกาสในการอยู่ร่วมกันอย่างสันตินี้เป็นไปได้ยาก นายรอมฎอนนะครับกล่าวต่อว่าปฏิบัติการข่าวสารและปฏิบัติการทางทหารที่เกี่ยวข้องกับเด็กในจังหวัดชายแดนใต้ก็เป็นประเด็นที่เราเคยถูกอภิปรายเนื่องจากกอรได้ระบุไว้ในเอกสารงบประมาณและมีตัวชี้วัดสำคัญในการพยายามเปลี่ยนความคิดของเด็กอายุ 1 ถึง 5 ปีแม้กระทั่งเบี้ยเสี่ยงภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกอรมนที่เกี่ยวโยงกับนะครับทุกมาตรการด้านความมั่นคงรวมทั้งการวิพากษ์วิจารณ์โครงการนะครับส่งเสริมและเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้องที่ก่อให้เกิดคำถามต่างๆทั้งหมดนี้เป็นงานการเมืองที่เราเห็นว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ควรมีหน้าที่และอำนาจที่จำกัดอยู่เพียงการรักษาบูรณาการแห่งแผ่นแห่งดินแดนควรทำหน้าที่ของรั้วไม่ใช่เอารั้วเข้ามาเป็นห้องนั่งเล่นเอารั้วเข้ามาเป็นห้องครัวในห้องนอนหรือในพื้นที่ของพลเรือนนายรอมฎอนกล่าวสำหรับกรณี ภายหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยและไม่เคยมีความคิดจะยุบกอรมนนั้นนายรอมฎอนกล่าวว่าปัจจุบันร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกวินิจฉัยและตีความโดยประธานสภาว่าเป็นร่างว่าด้วยการเงินและรัฐธรรมนูญมาตรานะครับ133ที่ต้องให้นายกรัฐมนตรีให้คำร้องเพื่อให้มีการอภิปรายต่อในสภาเข้าใจว่าเหตุผลเบื้องหลังของมาตรานี้เพื่อทำให้ฝ่ายบริหารได้เสียงในการพิจารณาเนื่องจากทางฝ่ายบริหารจะต้องรับผิดชอบงานบริหารงบประมาณภาครัฐเพราะฉะนั้นการที่จะให้คำรับรองหรือไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่าทีหรือจุดยืนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมนหรือไม่เพียงแต่เป็นการเปิดโอกาสให้กลไกรัฐสภาได้ทำหน้าที่ต่อไป เข้าใจว่าประเด็นนี้แม้กระทั่งในพรรคร่วมรัฐบาลเองก็อาจจะเห็นต่างเพราะนายอดิศรเพียงเกตในฐานะประธานวิปรัฐบาลเองก็ออกมาแสดงจุดยืนที่แตกต่างไปจากนายกรัฐมนตรีซึ่งก็อาจจะมีคนอื่นๆหรือพรรคร่วมรัฐบาลอื่นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสจากพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งในจังหวัดชายแดนใต้ตนเห็นว่าประเด็นนี้ได้รับการตอบรับอย่างมาก เป็นเหมือนกับนะครับฉันทามติเลยก็ว่าได้กับผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการบังคับใช้กฎหมายพิเศษและอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกอรมนอยากให้ฟังเหตุผลจากคนเหล่านั้นจึงมีเหตุผลที่ตนอยากจะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีให้คำรับรองต่อร่างกฎหมายฉบับนี้และเปิดทางให้สภาได้มีการพิจารณาต่อไปนะครับ นายรอมฎอนยังกล่าวอีกว่าเกรงว่าถ้านายกรัฐมนตรีตอบไม่ให้คำรับรองก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลพลเรือนที่อาจจะมีอำนาจเหนือกว่ากองทัพมัวหมองไป เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกอรมนและเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพลเรือน เพื่อที่จะยืนยันว่ามีสิทธิอำนาจอย่างเต็มที่และไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลหรืออำนาจใดๆของกลุ่มพลังทางการเมืองใดๆก็น่าจะเปิดโอกาสให้สภาได้ถกเถียงกันไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเพราะการถกเถียงเหล่านี้เราถกเถียงกันด้วยเหตุและผลและอาจจะสู้กันจนในการโหวตนายรอมฎอนยังได้ยกตัวอย่างในกรณีที่เว็บไซต์ของสภาที่มีคำสำรวจความคิดเห็นเรื่องนี้ในสื่อโซเชียลมีเดียที่หลายคนไม่เห็นด้วยว่านายกรัฐมนตรีไม่ควรกังวลอยากจะเสนอแนะ2ข้อคือ 1 ควรยกเรื่องนี้ไปพูดคุยในคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนใต้ยุทธศาสตร์ชาติและปฏิรูปประเทศสภาและ 2 พูดถึงบทบาทของภาคประชาชนในเรื่องเข้าชื่อเสนอกฎหมายด้านนายเชตวันกล่าวด้วยความผิดหวังว่าจากการที่ได้รับฟังคำสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีและนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคิดว่าจะเป็นการขยายบทบาทของกองทัพกับ การเข้าไปยุ่มย่ามใน งานสาธารณะ สิ่งที่นายสุทินเคยออกมายอมรับเองว่ากองทัพก็มีการใช้ I.O. ดังนั้นหากมองว่าเพื่อนร่วมชาติเป็นข้าศึกเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่มีคอมมิวนิสต์แล้วทำไมกลับมีคำกล่าวหาเรื่องชังชาติหรือล้มสถาบันอยู่นี่ครับก็คือต้องบอกก่อนนะครับเรื่องนี้นะครับกอรมนเนี่ยผมว่าประชาชนอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยรู้เรื่องนี้น้อยมากนะครับข้อมูลน้อยมากเพราะยังก็ไม่มีออกมานะครับวันนี้ก็อยากจะ บอกกับนายกรัฐมนตรีถ้าวันนี้อยากให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลอยากให้นี้ก็ขอให้เข้าไปถกกันในสภาซึ่งแน่นอนครับเมื่อถกกันในสภาแล้วให้โหวตถ้าเกิดสมมุติว่าโหวตมาแล้วนะครับสภาจะใช้ยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับแต่อย่างน้อยประชาชนก็จะได้รู้ข้อมูลนะครับทั้งสองด้านทั้งสองฝ่ายก็มาถกเถียงกันในสภาเพื่อให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลเพราะเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมบอกว่าการที่เอาทุกอย่างเข้าไปในสภามันไม่ใช่แค่ไปถกเถียงกันในสภาเหมือนแต่ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยถกเถียงกันแค่สสฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลแต่วันนี้มันเป็นการถ่ายทอดไปให้กับประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ข้อมูลต่างๆและที่สำคัญนะครับถ้าเมื่อก่อนหลายๆคนก็บอกเอ้ยเมื่อก่อนมันก็มีการถ่ายทอดไงใช่ครับเมื่อก่อนมีการถ่ายทอดมันก็ต้องมานั่งเฝ้าแต่ละคนเขาก็ไปทำงานไปอะไรเขามันไม่สามารถที่จะกลับมาดูได้แต่ณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เขาก็ถกเถียงกันไปแต่ประชาชนสามารถมาย้อนดูข้อมูลได้และประชาชนอยากรู้ช่วงไหนนะครับว่าเอ๊ะมีการถกเถียงกันช่วงไหนช่วงไหนก็สามารถที่จะเอาตัดออกมาช่วงนั้นๆมาดูและพิจารณาเป็นช่วงๆได้ไม่จำเป็นจะต้องหูมานั่งดูทั้งหมดเลยทั้งวันเลยนะครับเราอยากรู้เรื่องของกอรมนก็เอามาช่วงของกอรมนที่เขามีการถกกันก็เต็มที่กับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็แค่ดูแค่ตรงนั้นประชาชนก็จะได้เข้าใจและรู้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ดีแต่ถ้ามีการปกปิดหรือเล่นการเมืองแบบไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนไม่ตรงไปตรงมาก็ต้องปัดเรื่องนี้ตกไปก็ต้องรอดูนะครับว่ารัฐบาลจะมีความจริงใจมีความโปร่งใสมั้งประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นสิ่งที่บอกได้ทั้งหมดก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงแต่ก็พยายามที่จะหาข้อมูลมาอัปเดตให้กับประชาชนได้รับทราบต่อไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง